โอเคครับก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ พี่ก็ลงวงฟ้านะครับเกมนี้นะครับ ก็ขอโทษกันด้วยนะครับที่หายจากการอัดคลิปไปนานนะ มาเท้าขึ้นครับคนดู เฮ้ย
คิวคูลดาวน์อยู่
อ้าวเรียบร้อยดาวหนึ่ง สวย หลังเข้าคนดูเกือบแตก โดนมาตรงหน้าต่างอ่ะโดนมา รออยู่
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เรียบร้อยหมดตี้ ก็ขออภัยในการในเสียงรบกวนด้วยนะ
Triple kill.
เกมนี้ก็พี่ก็จะเอาฟาร์มัสไล่หวดนะครับคนดู ก็จะเล่นสองเกมแล้วกันนะ ไม่ได้เล่นนานแล้วก็หายไปนานนะ สุ่มทีมแบกแรง มาดูกันนะครับว่าจะได้ที่หนึ่งไหมนะ เกมจะตึงสักแค่ไหนกัน สามคิวกับคนสี่สิบสองคนนะ
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse.
ดาว
I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur.
Quadra kill. Dominating.
ตัวโดดใหม่นะตัวนี้นะคนดูของยังไม่มี อุ้ยเยอะเลยตรงนี้ อ้าวเรียบร้อยหัวแตก ลากปืนโทก้อนคมๆเข้าหัว ถ้าพี่เล่นได้เท่าไหร่เล่นไม่เก่งหรือเล่นไม่ช่ำก็ขออภัยด้วยนะ พี่ก็ปรับปรุงเล่นใหม่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีแต่คนยิงหัวคมๆเลยนะ คมแปลกๆนะคนดู เหมือนเอาสคริปต์มาเล่นนะ พี่สุ่มแบบเจอศัตรูนะโอ้โหยิงอย่างเยอะนะครับ แต่ไม่ตายนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เออไม่ล็อกอีก เพื่อนยื้อไว้ก่อนเพื่อน ไม่ดาว สวย ดาว
Rampage.
I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Yeah, this legacy. You gon' see what's left of me.
พบศัตรูแล้ว
See success in me.
Killing spree.
มาคอนโดแล้วก็เปลี่ยนเมืองกันนะครับ ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ ก็วิ่งมาสักพักก็ยังไม่เจอคนเลยนะ เอาละข้างหน้ามีตัววิ่งด้วย เอาเรียบร้อย
Killing spree.
เข้าหัวเม็ดแรกไม่ตายนะ โดดใหม่ด้วย โอ้ฝั่งนั้นมีคน กับเพื่อนมีอีกนะ เท้าขึ้นอยู่ เล่นตรงนี้ได้นะครับ ดาว
Killing spree.
เรียบร้อยหมดตี้ ฟาร์มัสแรงมากนะครับ คมด้วยนะ อัดตัวนี้จุดสองชุดตาย เขาเป็นนะคนดูเล่นเหลี่ยมนี้ได้ด้วย ตึงเอาเรื่อง ข้างหลังมีตัวโดดใหม่ เดี๋ยวขอเก็บศพก่อนนะครับ เฮ้ย skill นี่เยอะจัดเลย
Killing spree.
มาไงเนี่ยตัวเนี้ย ดาว
Killing spree.
เหลือเจ็ดคนครับ ต้องแชมป์นะ ถ้าเพื่อนเราเล่นได้ก็โอเคเลยนะคนดู สวย ทำดี ใจเย็นๆค่อยๆตัดไป ท้ายวงแล้วเล่นง่ายอยู่ เอาวิ่งอย่างนี้เรียบร้อย หัวแตก สวย เอ้า
ช่วยได้ปะอยู่ในวงพอดีเลย
เราล่วงนะ
มันขึ้นไปชาร์จแล้ว
ขอบคุณนะ
มีตัวขึ้นมาคนดู
ก็อยู่ในวงพอดีเลย
เรียบร้อยดาว ตีเป็นด้วย
Killing spree.
ล้มอีกแล้ว โอ้ ไม่ชุบอ่ะ ปล่อยตายเลย อุ้ย โอ้คนดู เกมนี้ก็ได้ที่สองนะครับ ขอโทษด้วยนะครับคนดูที่เอาที่หนึ่งให้คนดูไม่ได้นะ ก็บวกหกสิบเอ็ดนะครับ สิบห้าคิวนะ ไปครับคนดูต่ออีกเกมกันเลยนะครับ
ได้ปืนแล้ว
ข้างหน้ามีตัว
We love to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive, never arrive.
ไปไหนหมดวะ
Was life, staying out
ไอ้นี่อยู่บ้านกลางตู้ชุบเนี่ย
ไปตรงนั้น
เอาเจ็บ เจ็บหัว เจ็บหัว
ชุดเหลืองชุดเหลือง
เอาปั๊มยา เรียบร้อย ดาวอีกหนึ่ง
Double kill.
ตรงนี้คนเยอะมากเลยนะครับ โอเค สวย
เก็บของเพื่อนกูไว้
เดี๋ยวเล่นกับเบอร์สี่นะครับ ช่วยเขานะ ไม่รู้จะขึ้นทันหรือเปล่านะ
กำลังไปเพื่อนแข็งใจไว้โอ้ปืนต้นตีนเนี่ยไม่ให้ชาร์จเลยปืนต้นตีนอะไรเนี่ย
อยู่ไหนอะเพื่อน อืมหัวคมคม
Triple kill.
ไปคอนโด อ้าว
Wipe out.
หลุดเหรอ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
หลุดนะฮะ ว่าเพื่อนล้มอะล้มอะเพื่อนล้มล้มไหนอะมีตัวข้างหน้า ยื้อ skill ไว้ก่อนนะครับคุณดู อย่าเพิ่งหมดดิเพื่อน ฉันต้องการเห็ดอีกสักชิ้นหนึ่งเฮ้ยเจอแล้ว
ไปตรงนั้น
รอแป๊บนะครับเพื่อน
ตัวเดียวตัวเดียวอยู่ในคลัง
เหลือสามสิบคน ขอแชมป์นะ เกมที่แล้วนี่ไม่ได้แชมป์ เกมนี้ขอแชมป์แล้วกัน
ร้านอยู่ในคลังนะ ได้แล้วอ่ะ
อุ๊ย อ้าว ไอ้นี่วอน ดันมา
โดดหนีวะ
เอาดันแล้วหนี
เฮ้ยมันมันโดดไปแล้วนะ
ป๊อตนี่ว่า
เยี่ยมเลย
ไปไหนแล้ว เอาเข้าหัวเม็ดนึง เจ็บ ชาร์จเลย เรียบร้อย
Dominating.
อืม เป็นไงล่ะ
มันไม่ได้โดดไปแล้ววะ
เอาดาวหนึ่ง โอ้ไม่ดาวนะตัวนี้นะ ดาวอีกหนึ่ง แล้วตีเป็นด้วยนะครับคนดูข้างหน้าพี่นะ
ตาย เยอะว่ะ
รอ skill หมดแล้วเก็บเห็ดนะครับคนดู เล่นตรงนี้ก่อน ดาวอีกหนึ่ง
ตายหนึ่ง
โอ้โห ชุบกันเก่งเกิน เอาได้คิวนะสวย
เจ็บเจ็บ
นึกว่าชุบได้ มีตัวนอกหมวกด้วย
ดาวดาวดาวชุบได้โหลตาตามาชุบก่อน เออไอ้บอกแล้ว
ขอบคุณนะ
ดาว เฮ้ย เรียบร้อยดาวอีกหนึ่ง อีกตัวจะไปไหน จะไปไหน เรียบร้อยหมดตี
ไอ้สัตว์
เก้าคิว ขอซองยาวละกัน
ก็ไม่ได้ทั้งคิวหรอก โอ้ฝากตาม ทำอะไร
เหลือสิบหกคนนะครับ ต้องแชมป์แล้วนะครับเกมนี้ตีแล้วก็อยู่ครบทีมซะด้วย
เออ
อย่างนี้ก็สวยเลย เจ็บไม่ร่วงนะ
นี่ฮะ ไอ้ว่าเขียวหลอน
อ้าว
เดี๋ยวก็
ดาว
เนี่ย
ดาววง เพื่อนดาววง แย่ละ
โอ้ยพี่อ่ะ
เอาเพื่อน โอ้โหเรียบร้อยเลย
เออสี่ตัวข้างหลังเราเนี่ยไอสัตว์ไอสัตว์
โอเคเพื่อน โอเค เราจะแบกให้ได้เท่าที่แบกได้นะ เจ็บมาก โอ้โห เพื่อนล้ม ไปชุบไม่ได้แล้วทีนี้น่ะเฮ้ย มาไงเนี่ย อุ้ยตกใจหมด อยากไปนะแต่ไปไม่ได้นะคนดู โอ้โหซองยาวยิงไม่โดนสักเม็ดเลยคนดู โอ้เรียบร้อยครับ ในที่สองนะ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ